สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือมะม่วงเบานะครับ เป็นผลที่สุกแล้วนะฮะ เราจะนำผล หรือลูกของมะม่วงเบาเนี่ยนะมาเพาะเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ขั้นแรกก็เราต้องเลือกทุกลูกที่สุกๆและเดี๋ยวเราก็จะปอกเลาะเอาเปลือกออก ให้เหลือแต่เม็ดนะฮะ เมื่อเราได้เมล็ดมะม่วงเบามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะมา ลงมือเพาะด้วยเมล็ดนะครับ อันดับแรกก็คือ เฉือนเอาเนื้อออก นะฮะเฉือนเอาเนื้อออกให้หมดนะครับ เฉือนเนื้อออกนะฮะ เพราะว่าเนื้อนี่ถ้าเปลือกปล่อยทิ้งไว้กว่ามันจะย่อยสลาย แล้วมันก็เสียเวลาในการเจริญงอกงามของเมล็ด ปล่อยหมดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะเนื้อออกหมดแล้วนะครับมันจะได้ลักษณะนี้เราก็นำไป ล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเอามือขยำขยำ เพื่อให้ เนื้อที่มันหุ้มเมล็ดเนี่ยออกให้หมด จะช่วยในการเจริญเติบโต การงอกจะได้เร็วขึ้นนะครับ เราได้เมล็ดมะม่วงเบา ที่เราล้างค่อนข้างจะสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปก็ เตรียมดินนะครับ ต่อไปเราก็ ใช้ถุงดำเนี่ยนะครับในการเพาะ นะฮะ ก็ตักดิน ดินนี่เป็นดินที่เราผสม นะมีแกลบดำด้วยนะครับ เป็นดินร่วน ใส่ลงไปครับ ได้พอสมควรแล้ว เราก็จะ เอาเมล็ดวางลงไปนะครับ วางขวางอย่างนี้นะ
วิธีวางค่ะคุณลุง
ครับ วิธีวางก็คือเอาเม็ดวางขวางอย่างนี้ นะแล้วก็ตักดินกลบ แค่นี้ครับไม่ต้องให้ลึก ก็จะได้มีโอกาส โดนแสงโดนแดดโดนอากาศบ้าง เสร็จแล้วครับ
ง่ายมากเลยนะคะคุณลุง
ง่ายครับก็ ประมาณสัก ผมว่า1 อาทิตย์ ก็คงจะเห็น
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เราเพาะไว้นะคะคุณลุง
ใช่ที่ลุงทำไว้เนี่ยเยอะเลยครับ เดี๋ยวป้าลองไปดู ครับต่อจากนั้นเราก็ รดน้ำนะครับ ให้พอ ชุ่มๆหลังจากนั้นก็ไปวางไว้ในที่ร่มรำไรรำไร
ระหว่างที่เพาะนี้ก็รดวันละครั้งนะคะ
แล้วก็ รดวันเว้นวันก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูที่ เพาะไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ ต้นกล้าที่เพาะจากเมล็ดนะครับ เป็นมะม่วงเบา พันธุ์มาจากจังหวัดสงขลานะครับอันนี้เป็นพันธุ์ของใต้แท้ๆเพราะฉะนั้นมะม่วงชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่น หอม แล้วก็เนื้อก็กรอบแต่หลังจากเอามาทำแช่อิ่ม หรือจะเอามาดองนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ป้ากับลุงก็จะคัดเอาเมล็ดที่สมบูรณ์เก็บมาเพาะ ด้วยเมล็ดเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ในถุงนี้เนี่ยเป็น ถุงดำ ที่ยังไม่ได้ คัดแยกนะฮะ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะคัดแยกแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นกระถาง ใหญ่ขึ้น ตอนนี้เป็นต้นกล้าที่หลังจาก ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ลุงก็จะนำมะม่วงเหล่านี้นะครับไปขยายพันธุ์ต่อไป นอกจากที่เราจะปลูกไว้เพื่อที่จะ เอาผลมารับประทานนะครับ แล้ว นะฮะมะม่วงเบาเนี่ยก็ยังเป็นพืช ที่สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ ซึ่งลุงจะมอบหมายให้ป้าเป็นผู้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ที่คุณลุงปลูกมานะคะ ก็ใช้ประมาณกี่ปีคะคุณลุง
ก็ประมาณ 4-5 ปีครับ
4-5 ปีตรงนั้นเนี่ย
ก็จะออกลูก
ตอนแรกเราก็มีเจตนาว่าวัตถุประสงค์ในการที่จะปลูกไว้รับประทาน แจกเพื่อนฝูง นำไปออกโรงทานทำบุญอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ท่านผู้ชม แต่เนื่องจากผลิตผลเนี่ยมีเยอะ นะคะ บางปีก็ เสียเน่าทิ้ง ก็เลยมาคิดค่ะท่านผู้ชมว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ก็เลยคิดกับคุณลุงนะคะ
แปรรูปมัน
ก็มาแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่ม
มะม่วง แช่อิ่ม
นะคะ เราก็ ส่งไปให้เพื่อนค่ะท่านผู้ชม ส่งไปให้เพื่อนทดลองชิมนะคะ
หลายคนเมื่อทดลองชิมแล้วก็ติดอกติดใจ
ค่ะ ก็เป็นการเขาเรียกอะไร
มอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนฝูง
จะ นอกจาก ตรงนั้นแล้วเนี่ย การตอบรับก็กลับมา ก็ ให้เราได้ทำแปรรูปส่งไปให้เขา
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจมีกำลังใจ
คือเราไม่ได้ต้องการที่จะขายณตอนนั้นนะคะท่านผู้ชม
ไม่ได้หวังผลอะไร
แต่เนื่องจาก เพื่อนๆนะคะ เขาก็ชอบ เขาก็ให้เราทำให้เขา นะคะ เราก็เป็นสิ่งที่เราแปรรูปแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ตรงนั้นเป็นจุดแรกนะคะ แล้วนอกจากว่าเราทำมะม่วงแปรรูปแล้วใช่ไหมคะคุณลุง เป็นมะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงดอง หยีมะม่วง อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วเราก็มาคิดว่า คนที่สนใจที่จะปลูกมะม่วงเบาก็มีอีกเยอะ เราน่าที่จะนำสิ่งดีๆอย่างนี้
เนี่ยนะเพาะเมล็ดพันธุ์
มอบให้เขาไปนะคะ
เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้
เราก็เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ อย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในถุงดำเนี่ย เขาจำหน่ายกันต้นละ100บาทนะคะ แล้วก็ ต้นใหญ่ที่ใส่กระถางดำนี้นะคะ ก็ประมาณ150ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็อยากจะเสนอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ นอกจากเราจะปลูกผลไม้ไว้รับประทานเองบางครั้ง มันก็ใช้ในเชิงพาณิชย์ ได้ ในบางครั้งบางอย่าง นะคะ มันก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ ว่าลองปลูก มะม่วงเบาไว้ รับประทานนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์เพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจต่อไป ให้มีรายได้ในครอบครัวขึ้นมานะคะ หรือเราจะนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อ ให้เรามีรายได้ขึ้นมานะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ แม้นบางครั้งจุดเริ่มต้นของเราไม่ได้ปลูกเพื่อการขาย เราแค่ตั้งธงไว้ว่าจะปลูกเพื่อการให้นะคะ แต่ปรากฏว่าเหลือจากกิน เหลือจากแบ่งปันแล้วเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงที่เราทำกลับให้เรามีรายได้ในครัวเรือนขึ้นมานะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ